สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันครอบครัวนะคะ ที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าวิกกี้กับลูกทำกิจกรรมกันเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ทำพร้อมกัน สาม คนพ่อแม่ลูกนะคะ เพราะปกติ จันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมาฟ้าใสเบรก spring break นะคะ สิบ วันวิกกี้ก็พาลูกไปทำกิจกรรมนะคะ weekday นะคะก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็คุณนเรนก็ไม่ได้ไปทำด้วยเพราะว่าคุณนเรนทำงานนะคะแค่แม่ลูกสองคนนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณนเรนหยุดก็ไปกันครบสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวิกกี้มีข่าวดีมาบอกด้วย แต่ว่าใครอยากรู้รอชมท้ายคลิปนะคะ นี้นะคะวิกกี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปที่ที่หนึ่งที่เขาเรียกว่า โกลเด้นโกลเด้นนี่ก็จะเป็น อำเภอหนึ่งของโคโลราโดนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะ สวยนะคะ มีสถานที่สวยๆ แล้วก็ขับรถไปประมาณ สามสิบห้า นาทีจากที่วิกกี้อยู่นะจากบ้านวิกกี้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมี trail สวยๆนะคะ ก็คือที่ให้เดินนะคะ แล้วก็มีที่ให้ปั่นจักรยานสวยๆ ติดแม่น้ำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีภูเขาสวยๆ วิวสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเราจะไปปั่นจักรยานแล้วก็สนุกแค่ไหนรอชมเลยค่ะ และที่แน่ๆก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะพาทุกคนนะ ไปทานอาหารร้านรถ food truck นะคะของคนไทยที่ทำอยู่ที่โกลเด้นนะคะ ซึ่งวิกกี้จะไปอุดหนุนพี่เขานะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
Fucking mad about it. People make it look funny, but figuring out why they cross the road may help decrease the number of vehicle chicken interactions, or V C I.
Beautiful.
Flight feathers are rough against the foul patchy.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปทำกิจกรรมกันมานะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็วิวสวยมากทุกคนแล้วก็ไปทานอาหารร้านอาหาร food truck นะคะ รถขายอาหารของพี่คนไทยนะคะที่ โกลเด้นนะคะ ซึ่งที่นั่นนะคะวิกกี้ เลือกที่จะไปเพราะว่าพี่เขานะคะ ยินดีสอนให้เรานะคะ ให้เราไปดูงานให้เราไปดูว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าวิกกี้นะคะก็อย่างที่บอกทุกคนวิกกี้รอมานานมากนะคะ ปีหนึ่งเนาะที่ จะขาย อาหารไทยคือที่วิกกี้ไปที่นั่นมานะคะ ทุกคนก็เพราะว่าวิกกี้อยากไป ดูว่าพี่เขาขายอาหารยังไงเพื่อเป็นแนวทางให้เรานะคะ ซึ่งพี่เขาใจดีมากเลย พี่อ่ะเขาอ่ะเป็นเพื่อนกับเพื่อนของวิกกี้นะคะวิกกี้ก็เลย ถามเขานะคะว่าเออถามเพื่อนวิกกี้นะว่าพี่เขาขายที่ไหน เราก็ติดต่อพี่ไปแล้วพี่เขาก็น่ารักมากๆนะคะ พี่เขาแบบน่ารักแบบเออมาสิพี่จะสอนให้อะไรเงี้ยพี่จะบอกให้ว่าจะต้องเริ่มต้นอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเออวิกกี้ก็โชคดีมากเลยนะเจอคนแบบนี้นะคะ ก็พี่เขาบอกว่าให้มาดูงานได้วิกกี้ก็เลยไปนะคะแล้วก็ไปดูว่าในรถพี่เขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เวลาผัดเวลาทำกับข้าวไปดูลูกค้าแบบประมาณไหนนะคะ เราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือเหมือนเราไปไปเรียนรู้เอาประสบการณ์นิดนึงนะคะซึ่งวันนี้ไปดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนว่างวิกกี้จะไปช่วยพี่เขาเป็นลูกมืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปเรียนรู้งานนะคะ เพราะว่า ซัมเมอร์นี้แน่นอนทุกคนว่าวิกกี้จะมีรถขายอาหารแน่นอน เพราะว่าคุณสามีจ่ายเงินไปแล้วนะคะ deposit ก็คือจ่ายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราจ่ายเงินค่ารถอาหารไปแล้วนะคะ มันจะเป็นเหมือนรถพ่วง แล้ววิกกี้ก็เอารถกระบะต่อกันนะคะอืมนี่แหละค่ะแล้วก็จะไปขายตามร้านเบียร์นะคะร้านเบียร์สด หรือไม่ก็ตามคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ถ้าเขามาติดต่อเราเขาชอบอาหารเราอะไรเงี้ยก็จะหาสถานที่ขายไปเรื่อยๆทุกคนมันก็สนุกดีตื่นเต้นดีไม่ต้องอยู่ในร้านอาหารที่เดียวนะคะ แต่อันนี้ก็จะขายไปเรื่อยๆใครนะคะที่รอเป็นกำลังใจมาให้วิกกี้เป็นปีแล้วเนาะกับการที่แบบว่าเออปีที่แล้วว่าจะซื้อแต่ว่าไปดูมาหลายที่ละ แต่ว่าสามีก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าปีนี้สามีพร้อมแล้วนะคะแล้วก็จ่ายจ่ายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ เขาจะทำติดตั้งพวกเครื่องอุปกรณ์ครัวให้นะคะภายในสองเดือนนะเขาบอกว่า เขาบอกสี่อาทิตย์ถึงเจ็ดอาทิตย์นะคะมันก็ประมาณสองเดือนอะทุกคนวิกกี้ก็ตีประมาณสองเดือนเขาเริ่มนับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ก่อน ก่อนมิถุนาก่อนซัมเมอร์ของที่นี่นะคะวิกกี้มีรถขายอาหารแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนโอ้วิกกี้ดีใจมากทุกคนยังไงก็มาดีใจกับวิกกี้ด้วยค่ะเย้ ทุกคนความฝันเป็นจริงแล้วทีนี้ก็เหลือแต่เราว่า ต้องฝึกทำกับข้าวนะคะฝึกผัด ผัดตอนนี้ ทุกคนที่ตามวิกกี้อ่ะก็จะเห็นว่าวิกกี้ทำฝึกผัดทำผัดไทยไปหลายรอบละนะคะ ตอนนี้ก็เหลือทำผัดซีอิ๊ววันนี้ไปได้เคล็ดลับดีๆมาจากพี่เขานะคะเยอะเลยเดี๋ยวจะลองทำอีกอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ยนะคะจะลองทำหลายๆอย่างเลยทุกคนเพราะว่า ต้องทำให้ถนัดนะคะเพราะว่าเราก็จะจ้างคนด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องสอนเขาเขาทำไม่เป็นเราต้องสอนเขาก่อนนะคะเราเองต้องทำเป็นด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนอ้าวละค่ะนี่ก็คือข่าวดีที่วิกกี้จะมาบอกยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ